มายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าพี่
โอ้นี่มาจากบ้านเลยนะเนี่ย ก็บอกว่าช่วงนี้เรา work from home นะฮะ แล้วก็เราออกไปไหนไม่ได้อ่ะพบกันอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับ วันนี้ Lifestyle ของเรานี่เดี๋ยวเราจะไปซิ่งกัน ต้องบอกว่า อี พี นี้สนุกแน่ ตามมา ข้ามถนนมาก่อนข้ามถนนมาก่อนรถคันนี้ชอบ แอบเห็นยัง ตากล้องเราเห็นยัง
ยังครับ ยังไม่เห็นพี่
ยังไม่เห็นเหรอ เฮ้ย ไปไปไปโอ้ยแม่งสวยมาก นี่เลย ตามมาโว้มาเรียบร้อยแล้วฮะ และเจ้าคันนี้นะฮะ ก็คือรถที่เราจะมารีวิวในวันนี้กับ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ วี แปด เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า กับเจ้าคันนี้เลย ตามมาโอ้อยู่ในรถแล้วดูเสียงฟังเสียงดิโอ้ย
พี่ทอมแล้ว
ฮะ
มัดแตงมันเริ่มมาจากอะไรพี่
จริง Mustang เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรถอเมริกัน muscle นะที่ที่ได้รับความนิยมมากเลยที่อเมริกานะครับแล้วก็เป็นรถที่โดนใจวัยรุ่นเอาง่ายๆ
ครับ
จริงๆแล้วอะจุดเริ่มต้นมันมันมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะ แต่ว่าปีที่ขายในปีแรกเนี่ยเขาเริ่มขายในเดือนเมษาเอ่อปี หนึ่งเก้าหกสี่
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์วัยรุ่นอเมริกันชนมาก เหตุผลมันง่ายๆเลย เพราะว่ามันเป็นรถที่ถูกออกแบบมาให้มีมีความแตกต่างเป็นรถสปอร์ตที่มีสมรรถนะที่ดีและราคาเข้าถึงได้
ครับ อืม
ถ้าเกิดพูดถึง Mustang ที่อเมริการาคาจริงๆไม่ไม่ได้สูงมากนะ ถือว่าเป็นรถที่ทุกคนจับต้องได้
ครับ
แต่ว่ามาเมืองไทยด้วยภาษีภาษีอะไรต่างๆอ่ะมันก็เลยทำให้ราคา Mustang บ้านเราอ่ะกระโดดไปค่อนข้างไกล แต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นอเมริกันแล้วเนี่ยถือว่ารถในสไตล์เนี้ยให้อารมณ์ถึงความเป็นอเมริกัน muscle ได้เป็นอย่างดี คือเครื่องใหญ่แล้วก็เป็นรถสปอร์ตที่หน้ายาวท้ายสั้น
ครับ อืม
จริงๆเราต้องบอกว่าเจ้าคันนี้นี่คือความเป็น muscle car แท้ๆเลย เพราะว่าคันที่เราเอามาทดลองมาขับในครั้งนี้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า
ครับเยอะเหมือนกันนะพี่
อ่ะคิดดูดิสี่ร้อยสิบเก้า แรงม้าอยู่ใต้เท้าเราอะ
เยอะนะ
พร้อมจะขยี้ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในบ้านไง เราเลยขยี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไป ถอดองค์ประกอบของความเป็น Muscle Car คันนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันมีความแตกต่างกับคันที่แล้วที่เรารีวิวจำได้ไหม
จำได้พี่
กับเครื่อง สองจุดสาม ลิตรอ่ะ
ครับ
มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาขยี้ทีละจุดเลย รวมไปถึงกับเครื่องยนต์บล็อก ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด คันนี้ด้วยว่ามันแรงขนาดไหน สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตร มันจะสร้างความสนุกสนานกับความเป็นอเมริกัน muscle แท้ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ทีละจุดเลยดีไหม
ดีพี่
แต่ตอนนี้อย่างแรกที่เข้ามาในรถเสียงบึ่มไหม
ดังเลยพี่
รู้สึกไหม
รู้สึกเลยอะกระหึ่มเลย
นี่ท่อเดิมๆให้มาจากโรงงานนะ บอกเลยถ้าเกิดสตาร์ทแบบนี้ เปิดโหมดปกติเนี่ย ข้างบ้าน ชื่นชม แล้วก็อวยพรให้เราแน่นอน ด้วยคำคำเดียวเลยว่า รวย <laughs> เดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆนิดนึงดีกว่า โอเค ว้าว โอ้โห เมื่อกี้ตอนลองขับเนี่ยต้องบอกว่าเครื่อง ห้าจุดศูนย์ ลิตรนี่ไม่ธรรมดานะ วี แปด นะ รู้สึกได้เลยถึงความแรงนะ ถึงความเป็น Big Block แล้วก็ American Muscle แท้ๆนะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันหน่อยดีกว่านะ ว่าแต่ละจุดของเจ้า Mustang ตัว ห้าจุดศูนย์ วี แปด เนี่ยมีความแตกต่างไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากกันชนด้านหน้าครับ แน่นอนกระจังหน้าไซส์ใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนรวมไปถึงโลโก้ม้า ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็น Mustang ได้เป็นอย่างดีนะฮะ วัสดุที่เขาใช้ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าเป็นอารมณ์เหมือน piano black นะ สร้างความดุดันได้มากเลยทีเดียว แล้วก็ดูตัดกับสีน้ำเงินของรถนะฮะที่บ่งบอกถึงความเป็น Mustang ด้านล่างครับยังมีกันชนและก็ชายล่างนะครับที่ให้ความสปอร์ตได้เป็นอย่างดี จริงๆ แล้วโดยรวมของด้านหน้าเนี่ยผมว่าแทบไม่แตกต่างกับตัว สองจุดสาม ลิตรเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไฟหน้าเองนะครับ แน่นอนก็เป็นแบบว่าเออเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ แอล อี ดี รวมไปถึง Daytime Running Light ที่เป็นบั้งๆนะฮะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Mustang เลยก็ว่าได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับ หล่อทีเดียวนะครับ รวมไปถึงไฟเลี้ยวก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลย เราจะเห็นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งช่องนะฮะที่ที่ดีไซน์มาบริเวณนี้นะฮะซึ่งเจาะจริงนะ แล้วก็เป็นช่องที่ไว้สำหรับรีดลมเพื่อสร้างเป็น Air Curtain ม่านลมนะฮะลดอากาศหมุนวนใต้ท้อง ใต้ซุ้มล้อนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเป็น Aerodynamic ให้กับเจ้ารถคันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้แน่นอนเป็นรถในสไตล์สปอร์ตนะฮะ ดังนั้นหลัก Aerodynamic ค่อนข้างสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวนะ เพื่อสร้างแรงกด รวมไปถึงสร้างแรงต่างๆนะครับผมให้กับรถในสไตล์สปอร์ตแบบนี้ นอกจากด้านหน้าหล่อแล้ว ด้านบนก็หล่อเหมือนกันในส่วนของฝากระโปรงขยับมาดูใกล้ๆมา เห็นไหมเขาจะมีช่องอยู่ สอง อันนะ ซึ่งช่องตรงนี้เจาะจริงนะ เอาไว้ระบายความร้อนนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ซึ่งเป็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ เขาก็ต้องการการระบายความร้อนที่ดีนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าล้อแม็กที่ให้มาเนี่ยเป็นแม็กขอบ สิบเก้า นะครับผม ซึ่งใหญ่โตมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างกันระหว่างเครื่อง สองจุดสาม ลิตรกับ ห้าจุดศูนย์ วี แปด เนี่ย นั่นก็คือด้านในครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของคาลิเปอร์เบรกเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็จานเบรกใหญ่จัดเลยฮะ ซึ่งเบรกที่ให้มาเขาเป็น Brembo มาจากโรงงานนะครับ แน่นอนเจ้ารถคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้ว แต่ว่าคู่หน้าเนี่ยเขาให้มาเป็นดิสแบบ หก pot จาก Brembo พร้อมจานเบรกที่ใหญ่โตมโหฬารมากๆครับ พร้อมกับยางที่ให้มาเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส จากโรงงานเลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นนี่คือความเป็น American Muscle แท้ๆนะครับผม ใครอยากได้ American Muscle แท้ๆจัดตัว ห้าจุดศูนย์ ลิตรไปเลย นี่คือแท้ๆ คุณจะได้ยินอารมณ์ของเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ feeling การขับขี่ อารมณ์สะดีดสะดิ้งของรถที่เกิดขึ้นเวลาคุณขับ แน่นอน สองจุดสาม ลิตรคราวที่แล้วว่าเกิดอาการมากแล้ว ต้องแก้อาการเพื่อที่จะ control รถคันนี้นะ แต่พอเป็น ห้าจุดศูนย์ เนี่ย โอ้โห คุณจะสนุกกว่าเดิมเยอะ ดังนั้นอย่างที่เราเคยบอกไปแล้วนะ ว่าใครอยากจะขับ Mustang รถที่มีหน้ายาวท้ายสั้นแบบนี้ เป็นแบบขับหลัง แล้วก็มีแรงม้าถึง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าแบบนี้เนี่ย คุณต้องมี skill ในการขับขี่พอสมควร แล้วคุณจะสนุกกับมันได้อย่างเต็มที่เลยครับ ด้านข้างครับ คุณจะเห็นว่าจะมีสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่ให้มาก็ทำให้รถนี้ดูเต็มมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตได้ระหว่าง สองจุดสาม กับ ห้าจุดศูนย์ นั่นก็คือแบตที่เขาให้มาครับ จะเป็นโลโก้ ห้าจุดศูนย์ แน่นอน เป็นแบบนี้เมื่อไหร่ นี่คือ ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด แน่ๆนะครับผม ซึ่งติดมาให้เห็นแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าความเป็น American Muscle เนี่ยทำมาได้เป็นอย่างดีนั่นคือการดีไซน์ครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีคมสันอะไรต่างๆที่ชัดเจน แล้วก็ดูโป่งด้านข้างที่ดูบึกบืนเหมือนรถมีกล้าม แล้วก็ดูแข็งแรงดู strong ดูขับแล้วรู้สึก แหมมัน มันผู้ชายอ่ะ อเมริกันอ่ะใหญ่โตแบบนี้ดุดันผมชอบมากๆ แน่นอนครับ ประตูเปิดเป็นแบบ keyless นะฮะ คุณมีกุญแจอยู่ในมือ คุณก็สามารถที่จะล็อกเปิด แล้วก็สามารถขึ้นรถได้เลยนะครับผม คุณจะเห็นว่าบานประตูของเขาเนี่ยค่อนข้างยาวมากเลยนะ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้นะฮะ นี่คือประตู ของเขานะฮะ ที่ต้องบอกว่าบานใหญ่มากๆนะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นรถเอ่อสไตล์ American Muscle ก็จะดีไซน์มาเป็นอย่างนี้นะครับ กระจกมองข้างครับ แน่นอนมีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้อีกหนึ่งดวงนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับขยับมาด้านหลังครับ คุณจะเห็นด้านหลังตรงนี้นี่นี่คือเอกลักษณ์และความหล่อมากนะ เส้นนี้เนี่ยมันคมกริบเลยนะ โป่งเขาใหญ่โตมากนะ รวมไปถึงล้อแม็กด้านหลังครับ แน่นอนซีรีส์ยางที่เขาใช้เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ ด้านหน้าใช้เป็นซีรีส์ยาง สองห้าห้า นะ ส่วนด้านหลังเนี่ยใช้เป็นซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับ สองห้าห้า กับ สองเจ็ดห้า นะครับผม ดังนั้นด้านหน้ากับด้านหลังไม่เท่ากัน นะครับ เพราะว่าเป็นรถขับหลังด้วย เขาต้องการหน้ายางของเอ่อล้อหลังที่ใหญ่กว่านะครับ เพื่อ traction ในการขับขี่แล้วก็ ความสุด ในเรื่องของการจับแรงม้าลงพื้นได้อย่างเต็มที่ดังนั้นเขาใช้ หน้ากว้างของล้อหลังมากกว่านะครับผมและเป็นรถขับหลังด้วยนะครับในส่วนของ ห้าจุดศูนย์ แน่นอนครับสปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้แบบนี้จากโรงงานเลยนะครับค่อนข้างหล่อมากๆเลยทีเดียวดีไซน์ด้านหลังครับเป็นบั้งๆแบบนี้เวลาเห็นกลางคืนคุณจะเห็นแล้วชัดเจนครับว่านี่คือ Ford Mustang พร้อมทั้งสีที่ใช้บริเวณนี้เนี่ยก็เป็นอารมณ์ Piano Black เหมือนกับด้านหน้าเหมือนกันนะฮะเหมือนกับกันชนด้านหน้าเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยทีเดียวไฟเบรกดวงที่สามนะครับของเขาจะอยู่บริเวณนี้นะ นี่เขามีให้นะ นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงดีไซน์ด้านท้ายค่อนข้างล่านะครับในสไตล์รถสปอร์ตนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าหล่อมากๆนั่นคือในเรื่องของท่อไอเสียที่ให้มา exhaust system ของเขานะครับเป็นออกคู่ซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะครับซึ่งซุ้มเสียงที่เวลาคุณสตาร์ทเครื่อง วี แปด เนี่ยมันจะกระหึ่มแล้วก็ อือหือมัน นี่แหละคือ American Muscle เสียงมันจะดุดันดูแข็งแรงเวลาคุณ kick down หรือคุณเบิ้ลเครื่องนะเสียงมันคำรามสุดๆจริงๆนี่ขนาดเป็นท่อจากโรงงานนะฮะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณอยากจะสนุกกว่านี้อยากจะเปลี่ยนท่อที่เป็นท่อแต่งท่อซิ่งเสียงมันจะคำรามไปมากกว่านี้อีกนะครับแต่แค่นี้ก็ข้างบ้านก็ด่าแล้วนะแต่ว่าแน่นอน Mustang คันนี้ให้ความสำคัญกับคนอื่นๆด้วยคุณสามารถปรับเป็นโหมดเงียบนะฮะเวลาคุณสตาร์ทเพื่อที่จะได้ไม่รบกวนข้างบ้านและข้างบ้านจะได้ไม่ต้องอวยพรคุณว่ารวยใดๆคุณสามารถทำได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันด้วยรวมไปถึงด้านล่างครับเป็น diffuser ค่อนข้างหล่อและสวยงามมากๆโอเคอีกส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนของโลโก้ด้านท้ายนะครับปกติถ้าเป็นตัว สองจุดสามเนี่ยจะเป็นโลโก้ม้านะแต่พอเป็น ห้าจุดศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นโลโก้ จี ที แบบนี้นะครับซึ่งก็ดูแตกต่างแล้วก็แน่นอนบ่งบอกถึงความแรงแล้วก็ความเป็น วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะฮะโดยรวมด้านนอก สองจุดสาม กับ ห้าจุดศูนย์ ต่างกันเยอะไหม ไม่เยอะเบรกสปอยเลอร์หลังดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับรวมไปถึงแบตที่เขียน ห้าจุดศูนย์ โดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ด้านในสิเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าแล้วไปลองขับกันด้วยว่าเจ้า Mustang คันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้านในกันก่อนดีกว่าตามทอมมาครับ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะฮะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าภายในของ Ford Mustang เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบครบๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าความเป็น American Muscle เองเนี่ย Ford Mustang ที่อเมริกาเอง ถือว่าเป็นรถที่หลายๆคนจับต้องได้นะ ดังนั้นวัสดุบางอย่างครับก็อาจจะมีความดูเป็นวัสดุที่ไม่ได้ดูพรีเมียมมากนะ อาจจะดูธรรมดาไปเลยซะด้วยซ้ำนะครับ แต่โดยรวมถือว่าดีไซน์ออกมาได้อย่าง แข็งแรงแล้วก็เหมาะกับความเป็น American Muscle นะครับ แต่แค่วัสดุบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับผมเราจะเห็นว่าดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยแน่นอนเขาดีไซน์แบบสมมาตรกันทั้งซ้ายและขวานะครับ รวมไปถึงตรงนี้เขาจะมีแบตนะฮะโลโก้ที่บอกว่า Mustang ห้าสิบห้า year นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตรนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตรงกลางครับก็จะมีหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบทัชสกรีนมาด้วยนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงด้านล่างครับระบบแอร์นะครับแยกซ้ายขวาก็ให้ความสะดวกสบายดี อีกสิ่งหนึ่งด้านล่างนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะบริเวณนี้ถือว่าเป็น shortcut ในการที่คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ของคุณได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดนะฮะที่มีหลายโหมดมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ นะครับเอ่อ My Mode นะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด Sport Plus นะครับ แล้วก็รวมไปถึงโหมด Track นะฮะ ยังมีในส่วนของโหมดเอ่อ Drag นะฮะ นี่มีโหมด Drag ด้วย มี Snow Wet นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหลาย ๆ โหมดที่คุณสามารถปรับได้นะครับ แน่นอนเมื่อกี้ที่บอกไปก็หลายโหมดมาก ๆ แล้วนะ มีโหมด Track ด้วย มีโหมด Drag ด้วย ก็คือแน่นอนครับ Mustang ถูกดีไซน์มาให้เป็นรถที่มีความสนุกสนาน มีสมรรถนะที่สูงนะฮะ ดังนั้นคุณก็สามารถนำไปสนุกสนานได้นะครับผมก็ถือว่า เหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรานะจ๊ะ รวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านขวามือในส่วนของ steering นะครับ เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะฮะ น้ำหนักรวมไปถึงการใช้พวงมาลัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort Steering นะครับ Normal Steering Sport Steering นะครับก็สามารถปรับให้เข้ากับการขับขี่ของเราได้ อย่างที่บอกไปนะฮะทอมเนี่ยอาจจะชอบพวงมาลัยที่มีน้ำหนักหน่อยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณ ปรับไปที่ Sport Steering นะครับน้ำหนักพวงมาลัยที่ให้มาเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้นหน่อยรวมไปถึงความคมในการเข้าโค้งนะฮะแล้วก็ระยะในการเข้าโค้งเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงและว่องไวมากขึ้น ผมเนี่ยจะเป็นคนชอบ Sport Steering แต่ถ้าเกิดเป็นสาวๆ มาขับรถในสไตล์นี้บางที Sport Steering อาจจะหนักไป อาจจะรู้สึกว่าหน่วงมากไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยไปใช้แบบ Comfort ก็จะทำให้feel การขับขี่เนี่ยสบาย แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น น่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบ พวงมาลัยที่หนักๆหน่อย ดังนั้นผมจะปรับไปที่ Sport Steering ไว้เสมอนะครับผม โดยรวมจะประมาณนี้ครับ ระบบชุดเครื่องเสียงที่ให้มาก็เป็น บี แอนด์ โอ นะ Bang Olufsen นะครับ ก็ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ ซึ่งตัว สองจุดสาม ลิตรก็ให้เป็น บี แอนด์ โอ มาเช่นเดียวกัน เบาะที่ให้มาแน่นอนครับ เป็น Recaro นะฮะทั้ง ฝั่ง passenger แล้วก็ฝั่ง driver คนขับนะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคุณสามารถที่จะปรับขึ้นหน้าลงหลังยกขึ้นสูงหรือว่าให้ต่ำลงเป็นแบบไฟฟ้าได้แต่พนักพิงด้านหลังยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ย เอ่อใครที่ต้องการไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้ไม่มีให้นะฮะสิ่งหนึ่งที่ Ford บอกมาว่าทำไมถึงตรงนี้ต้องเป็นแบบแมนนวลเพราะว่าแน่นอนครับการที่จะขึ้นลงจากด้านหลังเนี่ยการดึงแบบนี้ มันง่ายและเร็วกว่าถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าเวลาคุณกดมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ เบาะพนักพิงด้านหลังเป็นแบบแมนนวลแบบนี้ก็สามารถทำงานได้ดีแต่ว่าด้านล่างแน่นอนครับเป็นไฟฟ้าก็ถือว่าสะดวกสบายดีและเป็น Recaro แบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับผมโดยรวมประมาณนี้ครับด้านหลังแน่นอนถามว่านั่งได้ไหมเราเคยลองไปแล้วนะว่านั่งได้แต่ไม่สะดวกสบายนะเพราะว่าท้ายค่อนข้างลาดนะทำให้ติดหัวอยู่พอสมควรเหมือนกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้ดีไซน์ภายนอกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะเคยเห็นมาแล้วแต่ความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ที่เครื่องยนต์ครับ ถ้าเราไม่ไปขยี้ ก็ไม่ใช่ TomStory อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันหน่อยดีกว่าว่า ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด มันจะสะดิดสะดิ้งและมันจะให้อารมณ์ความรู้สึกแบบไหนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่ากับเจ้าคันนี้กับเครื่อง วี แปด ครับ แค่คลิกดาว โลกเปลี่ยนจริงๆอ่ะไปลุยกันเลยครับไป อยู่หลังพวงมาลัยของ Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด แล้วนะฮะ บอกก่อนเลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยแรงม้าที่ถูกเคลมมาจากโรงงานนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้านะครับ และก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ซึ่งถือว่ามากมายมหาศาลมากๆครับ รถขับเคลื่อนล้อหลัง หน้ายาวท้ายสั้น feeling การขับขี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลุยกันนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนปรับโหมดนะฮะเป็นแบบ normal ปกติก่อนนะครับ ส่วนในส่วนของ steering เองเนี่ยผมใช้เป็นแบบ sport เพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าผมเนี่ยชอบ ชอบ handling ที่มีน้ำหนักนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างคมนะ ผมจะรู้สึกมั่นใจสำหรับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็น comfort ให้ดูด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมปรับเป็น D นะครับ ซึ่งในส่วนของบริเวณเกียร์เนี่ยเห็นไหมมาดูนะ เขาจะมีแต่ D แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็น S เลยนะฮะ เป็น S นะ จะไม่สามารถที่จะผลักเกียร์เพื่อเล่นเกียร์แบบในสไตล์ Steptronic หรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาคุณเข้า D ปุ๊บคุณก็สามารถที่จะมาเล่นเกียร์ผ่าน paddle shift ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะเป็น แรงกว่านั้นก็เป็น Overdrive หน่อยก็เป็น S ไปนะครับผม แต่ว่าเราจะปรับเป็น D ปกติก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับโหมดนะ จริงๆการปรับโหมดเนี่ยสามารถปรับผ่าน shortcut ด้านล่างนะครับ ในส่วนของโหมดได้หรือว่าจะใช้งานในส่วนของปรับจากพวงมาลัยตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไป My Mode หรือว่าเอ่อ Exhaust Mode นะครับ Track App นะฮะ Gauge อะไรต่างๆเนี่ย My Color คุณสามารถปรับตรงนี้ได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ แต่ว่าผมจะใช้โหมดปกติก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผม อ่ะป่ะ พร้อมแล้ว ออกเลยนะฮะ โอเคโอ้ดูเสียงดิ ได้ยินเสียงไหมได้ยินไหมเออโอเค เดี๋ยวเราออกขวาก่อนนะครับโหแค่ขับนี่เสียงมาเลยนะฮะ ซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าความสะดวกสบายของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาก็มียังยังมีให้อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cruise Control เองนะครับ ก็มีมาให้นะครับผม แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะ ซึ่งซึ่งก็ให้มานะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่ขับรถในสไตล์นี้อาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้เท่าไหร่ ยกเว้นขับไกลๆ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะเขาก็มีมาให้นะฮะ แล้วก็รวมไปถึง multifunction ต่างๆ ก็อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะฮะ การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆ ก็อยู่ที่พวงมาลัยทั้งหมดนะฮะ ก็สามารถใช้งานง่ายๆนะครับ แน่นอนหลายคนถามว่าเครื่อง วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตรกินน้ำมันไหม ผมบอกตรงนี้เลยว่าซดเป็นน้ำเลยฮะ โอ้โห มันซดจริงๆ แต่ว่าคุณจะได้พละกำลัง สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้ากับการซดขนาดนี้กับเครื่อง ห้าจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย ผมว่าใครที่จะซื้อรถในสไตล์เนี่ย ผมว่าในเรื่องของน้ำมันเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้กังวลหรือ worry เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าคุณต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่า ห้าจุดศูนย์ ลิตร มันค่อนข้างกินน้ำมัน แต่พละกำลังที่ได้มา มันสนุกสนานมากในการขับขี่นะครับ โอเค มา เราลอง feeling กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดปกตินะฮะ ผมขับไปแน่นอน โอ้โห คุณดูดิ ผมแตะคันเร่งแค่นิดเดียวอะมาเลยอะแต่ว่าการมาของเขาเนี่ยมันอาจจะมีช่วงเว้นระยะสักนิดหนึ่งนะฮะ ในช่วงต้นเวลาเหยียบ kick down ลงไปเนี่ยมันอาจจะมีอาการรอนิดนึง ไม่ได้เหมือนอารมณ์รอของเครื่องเทอร์โบนะ แต่ว่านี่เป็นเครื่อง เอ็น เอ ที่พละกำลังมาจากเครื่อง pure ๆนะฮะ มันจะรอหน่อยนึง แต่พอมาปุ๊บเขามีมาให้ใช้แบบยาวๆเลยครับ ตอนนี้ข้างหน้าค่อนข้างโล่งนะครับ ผมจะลอง kick down ดูสักเล็กน้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ นี่แบบโหมด normal นะฮะ โอ้โห ดูเขาดึงฮะ เขาดึงมาให้ใช้ยาวนี่ร้อยยี่สิบดึงมาให้ใช้ โอ้โห เหมือนมันจะไม่มีที่หมดที่สิ้นนะฮะ มันมาแบบเรื่อยๆจริงๆ โห ไอ้นี่แบบโหมดปกตินะ เสียงนี่คำรามเข้ามาสนุกมากนะครับ ต้องบอกว่าการเก็บเสียงของเจ้าคันนี้นี่ถือว่าทำได้ดีนะ ขนาดเก็บเสียงขนาดนี้เสียงของเครื่องยนต์ก็ยังให้ความรู้สึกถึงด้านในค่อนข้างดีครับ Handling กับความเป็นสปอร์ตค่อนข้างที่จะคมแล้วก็ ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็นโหมด comfort เนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ฟรีเล็กๆ ให้ความสะดวกสบายหน่อยๆนะครับ แต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ ขับแล้วมั่นใจนะครับผม แต่อย่างที่บอกครับว่ารถในสไตล์นี้เป็นรถขับหลัง หน้ายาวท้ายสั้น อาการของท้ายจะออกมาให้เรารู้สึกอยู่ตลอดเวลาบวกกับเบาะจาก Recaro ด้วยทำให้ feeling ของช่วงล่างขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเลยทีเดียว มันเลยมีความสนุกตรงนี้แหละ นี่คือเสน่ห์ของ Muscle Car ที่ให้อารมณ์การขับขี่แบบเต็มที่เลย โอเคผมยูเทิร์นแล้วนะฮะ ผม kick down กับโหมด Sport Plus โอ้โห ลากไปครับคุณครับ ลากไปครับ โอ้โห รู้สึกว่า มันดึงอะ หัวเหมือนจะไม่มาแต่พอมันติดแล้วมันมาปุ๊บมันมายาวเลยฮะ มาแบบให้ใช้เรื่อยๆเลย นี่ต้องบอกว่าพื้นที่ที่เรา เอ่อทดลองเนี่ยอาจจะไม่ได้มี พื้นที่ค่อนข้างมากนะครับ แต่ถือว่า traction control ของเขาก็ทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่า control ยากแต่อย่างใด อาจจะรู้สึกสะดิดสะดิ้งบ้าง แต่ว่าในส่วนของระบบช่วงล่างเองเนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ขับสนุกเลยทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับรถในสไตล์นี้อาจจะมีความตึงตังหน่อยนะ ไม่ได้เป็นรถที่ขับสบายเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นใครอยากขับรถในสไตล์นี้ก็ต้องทำใจนะ แต่คุณจะสนุกมากตลอดเวลาอะดรีนาลีนมันจะหลั่งตลอดเวลา เวลาที่คุณขับรถในสไตล์นี้และเครื่องใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห สนุกจริงอะ ดูเสียงนี่ เวลา change ลงฮะ เสียงจะเข้ามาในในรถอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แน่นอนรถคันนี้เนี่ยมาด้วยเกียร์ สิบ speed ครับ ซึ่งพอเป็นเกียร์ สิบ speed เนี่ยผมอย่างหนึ่งที่ผมแอบแอบไม่ชอบนิดนึงก็คือพอเกียร์มันเยอะมากนะฮะ เวลา change เกียร์เนี่ยค่อนข้างต้อง change เยอะ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าเกียร์ตัวนี้ก็ก็ทำงานออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ถามว่าดีมากไหม ผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ดีมากที่สุด เวลาต่อเกียร์อะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้ smooth มากนะครับ แต่ว่าเขาก็อาจจะทำมาเพื่อให้เรารู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้ว ดูครับ โอ้โห ดูเสียง พอมาวุบติดปุ๊บ โอ้โห คุณ คุณเอ๋ยดูสิ มาแบบไม่จบไม่สิ้นนะฮะ ดูพอ change ลง โอ้โห เสียงแบบเร้ามาก ดู สนุกเลย ผมจะลองเปลี่ยน change เล่นแบบเร็วๆนะฮะ ก็มั่นใจดีครับ มั่นใจดีครับ เวลามุดสนุกเลยฮะ ผมจะเปลี่ยนเลนอย่างเร็วๆนิดนึงนะฮะ โอ้มั่นใจดีฮะ พอเป็นสปอร์ตปุ๊บพวงมาลัยคมขึ้นครับ กระชับขึ้น โอ้โห ฟังเสียงที่มันคำรามเข้ามาครับ ว้าว สนุกเลยฮะ อย่างที่บอกครับ ใครที่ชื่นชอบ Ford Mustang และอยากได้ความเป็น American Muscle แท้ๆนะครับ อย่างที่บอกครับ คุณมาเล่นเครื่อง วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร คุณก็จะได้ความสปอร์ตเต็มขั้นครับ ซุ้มเสียงที่ได้ อารมณ์ feeling ความรู้สึกแบบจัดเต็มในสไตล์ Muscle Car ในบ้านเราถามความคิดเห็นผมนะฮะว่า วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร เหมาะไหม อาจจะไม่เหมาะซะทีเดียว เพราะว่าถนนบ้านเราอาจจะไม่ได้มีให้เราได้ซัดเยอะๆขนาดนั้นนะครับ คุณอาจจะเลือกแค่ตัว สองจุดสาม ลิตร ก็พอเพียงแล้วสำหรับบ้านเรา feeling ความรู้สึกกับ American Muscle ก็ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดต้องการแบบแท้ๆ วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ตอบโจทย์มากๆ แต่คุณก็ต้องแลกมาด้วยการบริโภคน้ำมันที่หนักหน่วงเช่นกัน ไอ้นั่นก็ต้องยอมรับได้ อันนี้คือโดยรวมทั้งหมดกับความเป็น Ford Mustang วี แปด ห้าจุดศูนย์ ลิตร ไม่ธรรมดาครับ สนุกมาก แต่กินน้ำมันมากเช่นกัน ถ้าสนใจลองตัดสินใจกันเองครับ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน และนี่คือ Ford Mustang ครับ